การทำเกษตรไม่ง่าย และก็ไม่ยาก ถ้าเราเข้าใจนะครับ เพื่อนๆ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ อายุ 3 เดือนนะครับ นั่งร้านเราก็สูงประมาณ2เมตร50นะครับ ก็จะได้สภาพนี้นะครับ นี่ถือว่าสภาพแข็งแรงและก็เร็วมากเลยนะครับ ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การทำเกษตร ความเข้าใจที่ผมเอ่ยขึ้นไปเมื่อกี้ การเข้าใจในดินนะครับ การเตรียมดินที่ดี ก็ต้องมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนนะครับ ดูตัวอย่างอย่างมะเขือนะครับ มะเขือนี่ปลูกทีหลังนะครับ ปลูกทีหลังผักสาบหรือผักอีนูนประมาณเดือนกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นมะเขือตอร์ปิโด หรือมะเขือตอแหล ให้ดูสภาพต้นไม้นะครับ ที่ผมปลูกนะครับ มะเขือยาวนะครับ ก็ท่วมหัวนะครับ ท่วมหัวไปแล้วนะครับ นะครับ คือปัจจัยสำคัญนะครับ หัวใจสำคัญนะครับของการทำเกษตร หรือปลูกพืชปลูกผักทุกสิ่งอย่างนะครับ ผมว่านะครับองค์ประกอบสำคัญองค์ประกอบแรกเกษตรต้นทางนะครับ ต้นน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินที่ดี แล้วก็มีความเข้าใจดินด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราทำหรือต้นไม้ที่เราปลูกนั้น ก็จะแข็งแรงงอกงามนะครับ แล้วก็เป็นไปโดยธรรมชาติแล้วก็สภาพของสีอ่ะมันจะแตกต่างกันนะครับ มันดูได้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็เทคนิคการปรุงดินนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากรู้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาถามไถ่กันได้นะครับ ที่นี่จะทำเป็นระบบปลอดสารทั้งหมดนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เราจะใช้สูตร PRM นะครับ สูตร 2 นะครับ ทั้งหมดนะครับ ใช้สูตร PRM นะครับ ผลิตปุ๋ยใช้เองนะครับ ขี้วัว 1 กระสอบ เทียบเท่ากับปุ๋ย 1 ตันนะครับ สโลแกน โอเคนะครับเพื่อนๆ เอาเรื่องราวดีๆนะครับ สาระน่ารู้มาแบ่งปันนะครับ หากท่านใดดูคลิปจบแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ มีพลังแรงใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้าๆลุงๆป้าๆทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ นี่นะครับ ดูลูกมะเขือนะครับ ความแข็งแรงของเขานะครับ นี่ แล้วก็งามนะครับ ยังไม่ถึง 3 เดือนนะครับ จะท่วมหัวไปแล้วนะครับ ก็แค่นี้ครับ 100 ต้นนะครับ 100 ต้นนี่ก็ ถ้าพูดแบบโม้ๆหน่อยก็ทำเงินได้เฉียดๆหมื่นนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ